ความถูกต้อง และดีงาม จะยืนเคียงข้าง บุคคลที่ซื่อสัตย์เสมอ เรื่องความซื่อสัตย์ พ่อค้าผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ทำถุงเงินตกหาย ในขณะที่เขาเดินทางค้าขายยังต่างเมือง ที่ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนของเขายิ่งนัก เขาประกาศว่า ถุงเงินใบนั้นมีเงินอยู่ 2,000 รูเบิล หากใครเก็บได้ และนำมาคืน เขาจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง โดยที่พ่อค้าไม่ได้คาดหวังว่า คนที่เก็บเงินได้จำนวนมากมายขนาดนี้ จะนำเงินมาคืนเขา โชคดีที่มีชาวนาผู้ยากจนคนหนึ่ง แต่เปี่ยมล้นไปด้วยความซื่อสัตย์ เป็นผู้เก็บได้ และนำถุงเงินนั้นมาคืนแก่พ่อค้า ด้วยความที่ประกาศไปอย่างไม่คาดคิด ว่าจะได้ถุงเงินคืน ดังนั้นพ่อค้าจึงรู้สึกเสียดายที่จะต้องจ่ายเงิน 1,000 รูเบิลให้แก่ชาวนาผู้นั้น ตามสัญญา จึงเฉยๆบอกว่า นอกจากเงิน 2,000 รูเบิลแล้ว ในถุงเงินของเขา ยังมีเพชรอีก1 เม็ดอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้น ชาวนาจะต้องนำเพชรมาคืนก่อน จึงจะได้เงิน 1,000 รูเบิลไป ชาวนารู้สึกเสียใจ จึงนำเรื่องนี้ไปร้องขอความเป็นธรรมแก่ผู้พิพากษาของเมืองนั้น ซึ่งผู้พิพากษาได้ตัดสินความว่า
ในเมื่อพ่อค้าบอกว่า ในถุงเงินของเขา มีเงินอยู่ 2,000 รูเบิลกับเพชร1 เม็ด แต่ในถุงนี้ไม่มีเพชร แสดงว่าถุงเงินใบนี้ไม่ใช่ของพ่อค้าอย่างแน่นอน จึงตัดสินให้ชาวนาเก็บถุงเงินนี้ไว้จนกว่าจะมีเจ้าของที่แท้จริงมารับ ส่วนพ่อค้านั้น ขอแนะนำว่า ให้ท่านประกาศหาถุงเงินของท่านต่อไป เพราะอาจจะมีผู้พบถุงเงินของท่าน แล้วนำมาคืนก็ได้
ในที่สุด พ่อค้าก็ต้องยอมจ่ายเงินรางวัล 1,000 รูเบิล ให้ชาวนาผู้นั้นไป เพราะไม่ต้องการเสียเงินไปถึง 2,000 รูเบิลนั่นเอง จากนิทานเรื่องพ่อค้าและถุงเงิน แสดงให้เห็นว่า ชาวนาผู้มีความซื่อสัตย์ เมื่อเก็บถุงเงินได้ จึงนำไปคืน และคิดว่าพ่อค้าจะให้รางวัลแก่เขาตามที่ประกาศไว้ แม้พ่อค้าจะหาทางหลีกเลี่ยงไม่จ่ายเงินจำนวนนั้น แต่ผู้พิพากษาของเมือง ก็ใช้สติปัญญาช่วยเหลือตัดสินจนเขาได้รับเงินตามที่พ่อค้าสัญญาไว้ ซึ่งนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็คือ ความถูกต้องและดีงามจะยืนเคียงข้างบุคคลที่ซื่อสัตย์เสมอ เช่นเดียวกันในชีวิตจริง คนเราก็ต้องเจอแบบทดสอบที่เข้ามาในชีวิต ได้อย่างหลากหลายรูปแบบ เพื่อผ่านแบบทดสอบเหล่านี้ไปให้ได้ เราก็ควรฝึกนิสัยให้เป็นคนซื่อสัตย์เอาไว้ให้ชิน เพราะความซื่อสัตย์ถือเป็นลักษณะนิสัย หรือคุณธรรมอันดับต้นๆ ที่เราจะต้องทำให้ได้ เพื่อการเปลี่ยนแปลงตนเอง รวมทั้งช่วยเหลือส่งเสริมให้เราไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ เหมือนดังคำกล่าวของวิลเลียมเชกสเปียร์ กวีชาวอังกฤษที่กล่าวเอาไว้ว่า ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่งคั่งได้ เท่ากับความซื่อสัตย์ ดังเช่นที่ประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้ราว 1,000 ปี ก่อนคริสตกาลว่าชาวฟินิเชียน ผู้กล้าหาญและอดทน รวมทั้งเป็นชาวเรือและนักสำรวจทางทะเล ที่มีความสามารถมาก เมื่อใดก็ตามที่ชาวฟินิเชียนค้นพบดินแดนที่มีการค้าขายอุดมสมบูรณ์ หรืออยู่ในที่ที่เหมาะสมกับการค้าขาย เขาจะทิ้งคนจำนวนหนึ่งไว้ที่นั่นสำหรับการวางรากฐานในการก่อตั้งอาณานิคม เพราะเหตุนี้ คาร์เทจจึงได้ถูกสถาปนาขึ้นตามแนวชายฝั่งของแอฟริกาเหนือในศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาล ใกล้เมืองตูนิสในปัจจุบัน ชาวคาร์เทจได้ชื่อว่ามีความยุติธรรม และมีความซื่อสัตย์ที่สุดในการค้าขายกับผู้อื่น พวกเขาจะแล่นเรือเลียบไปตามชายฝั่งตะวันตกของแอฟริกา แล้วนำสินค้าจากเรือไปจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบบนชายหาด หลังจากนั้นก็กลับไปที่เรือ แล้วส่งสัญญาณควันขนาดใหญ่ที่เห็นได้แต่ไกลจากเรือ เมื่อผู้คนพื้นเมืองในบริเวณใกล้เคียงเห็น ก็จะรีบมาที่ชายหาด เพื่อเลือกซื้อสินค้าและจ่ายค่าสินค้า โดยทิ้งทองคำไว้ให้ แล้วถอยไป ชาวคาร์เทจจะกลับมาที่ชายหาดอีกครั้ง หากเห็นว่ามีทองคำจำนวนสมควรกับราคาสินค้า พวกเขาก็จะขนทองไปลงเรือ และออกเดินทาง หากพวกเขาคิดว่าทองเหล่านั้นไม่เพียงพอ เขาก็จะกลับไปที่เรือโดยไม่หยิบทอง และรอจนกระทั่งผู้ซื้อกลับมา เมื่อผู้ซื้อเพิ่มทองให้อีก จนกว่าผู้ขายจะพอใจ ชาวคาร์เทจจะไม่แตะต้องทอง จนกว่าเขาคิดว่ามันสมควรกับราคาสินค้าของเขา ผู้ซื้อก็จะไม่เคลื่อนย้ายสินค้า จนกว่าผู้ขายจะเก็บทองและจากไป แต่ละฝ่ายทำการค้าด้วยความเชื่อถือ และซื่อสัตย์ต่อกันโดยตลอด เพราะเหตุนี้เองจึงส่งผลให้เมืองคาร์เทจรุ่งเรืองและมีอำนาจมากที่สุดในบรรดาอาณานิคมของฟินิเชียน จากบันทึกประวัติศาสตร์ข้างต้น คุณคงเห็นแล้วว่า ความซื่อสัตย์เป็นรากฐานที่สำคัญ ในการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของชาวคาร์เทจ คนเราก็จำเป็นที่จะต้องมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นรากฐานสำคัญ ในการสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เริ่มต้นจากการที่คุณมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซื่อสัตย์ต่อพ่อแม่ ซื่อสัตย์ต่องานในหน้าที่ ซื่อสัตย์ต่อคนอื่น เพราะทุกการกระทำที่เป็นความซื่อสัตย์จะถูกนำมาสู่จิตใจของคุณมากเท่าใด มันก็จะช่วยสร้างความเข้มแข็ง และความน่าเชื่อถือให้กับคุณมากเท่านั้น เหมือนดังเช่น เบนจามิน แฟรงคลิน เป็นบุรุษเรียงนามของโลก และเป็นเอกอัครราชทูตประจำฝรั่งเศส ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหน หรือพบปะกับใคร ก็สามารถผูกใจให้ผู้คนนิยมรักใคร่นับถือท่าน และแฟรงคลินก็คือเจ้าของคำวาทะที่ว่า ความซื่อสัตย์เป็นนโยบายที่ดีที่สุด อ่านโดย อิ่มเอมพิมพ์ชนก ที่มา หนังสือนิทานแห่งความสำเร็จ ภูษิตา สังสนา สวัสดีค่ะ